คลิปนี้แม่ปูเก็บมาฝากสำหรับแฟนคลับนะคะ ให้ชม ขณะนี้เวลา เดี๋ยวแม่ปูดูนาฬิกาแป๊บนึง 3 ทุ่ม 3 นาที นี่คือบรรยากาศ ของเวลา 3 ทุ่มหน่อยๆ ของสวีเดนนะคะ สังเกตเงาแดดบานสีเหลืองนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินเลย 3 ทุ่มนะคะ คันประมาณนี้ก็คงสิประมาณเที่ยงคืน ยังพอประมาณเที่ยงคืนนี่ก็น่าสิประมาณ 6 โมงแลงค่ะ พอแบบว่าพุ่มพูพุ่มพูคือหยังภาษากลาง พอโพเพอะค่ะ แล้วก็สิอาจจะมีมืดไป หลังจากตี 1 หลังจากเที่ยงคืนไป ตี 1 ตี 2 เนี่ย ประมาณ 2 ชั่วโมง บ่เกิน 3 ชั่วโมงนี่ ยังคงมีความมืดอยู่ แล้วหลังตี 2 ไป ตี 2 ครึ่ง หรือว่าตี 3 เนี่ย ก็คงสิสว่างละค่ะ นี่แม่ปูให้เบิ่งมุมหลังบ้านแม่ปูนะคะ แม่ปูจะไปให้เบิ่งมุมหน้าบ้าน อ่ะ นี่มามุมหน้าบ้านแม่ปู สังเกตว่าถนนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วค่ะ หลายครอบครัวก็เริ่มจะนอนแล้วมั้งค่ะ ดูพระอาทิตย์ยังคงส่องแสง อันนี้แม่ปูฝากคลิปนี้สำหรับแฟนคลับนะคะ ที่ถามเรื่องเวลามา ถามเรื่องบรรยากาศช่วงตอนนี้มานะคะ อันหน้าร้อนนี่ หน้าร้อนสวีเดนนี่ กลางวันจะยาวกว่ากลางคืน ส่วนหน้าหนาวนี่กลางคืนจะยาวกว่ากลางวันค่ะ มุมอันนี้มุมหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ แม่ปูจะให้เห็นทุกมุมของบ้านเลย อ่ะ มาอีกมุมหนึ่ง มุมอีกด้านนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ถนนนี้จะโล่ง โล่งละ เพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืนละค่ะ ทั้งบ้านก็เงียบละ เดี๋ยวถ้าแม่ปูรู้สึกโตขึ้นมาไว แม่ปูจะมาเก็บบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ขึ้นให้ดู ช่วงน่าจะประมาณช่วงตี 2 ครึ่งหรือถึงประมาณตี 2 ครึ่งหรือตี 3 นี่แหละค่ะ อากาศเย็นๆ จักหน่อยตอนนี้ เห็นบ่คะ